ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงวีรกรรมสมัยที่เรียนนะครับมีการโดดเรียนกันเกิดขึ้นในช่วงที่ผมเรียนอยู่ม หนึ่งนะฮะจะอยู่ช่วงปีพศประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับช่วงนั้นเนี่ยเครื่อง Super Famicom เนี่ยฮิตมากนะครับเป็นช่วงสลับสับเปลี่ยนระหว่างยุคของ Famicom มาสู่ยุคของ Super Famicom หูโปรนั่นเองร้านที่ผมไปเนี่ยเป็นร้านไม่ดังนะฮะข้างหน้าเนี่ยเป็นคล้ายๆอู่ซ่อมรถข้างในเนี่ยเป็นร้านเกมแล้วข้างในนี่จะเหมือนบ้านมากนะครับเหมือนไม่มีหน้าร้านนั่นเองเกมสมัยก่อนเปิดมาเนี่ยมักจะมีปัญหากับตัวบทกฎหมายหรือว่ามีปัญหากับทางคนในพื้นที่แถวนั้นนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากให้ลูกมาเล่นเกมกันอะไรเงี้ยนะมันเป็นความจริงนะที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วผมก็จะเล่าให้ฟังมันก็เป็นประสบการณ์ตอนเด็กๆสนุกๆแต่ว่าก็อย่าไปหาทำนะครับมันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับการโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีผมก็ขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการโดดเรียนของผมนั้นครั้งแรกเป็นยังไงร้านนี้นะฮะชื่อว่าร้านผมเรียกกับเพื่อนนะตามจริงไม่มีชื่อร้านนะครับก็เรียกกันว่าร้านตุ๊ดคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับต้องขอให้ปิดไปถ้าเกิดท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับก็ปิดไปได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือขออนุญาตเล่าตอนนั้นก็คุยกันอย่างนี้จริงๆนะครับก็อาจจะได้อรรถรสมากกว่าก็ขออนุญาตคุยคำหยาบนิดนึงนะครับผมขอไปเล่าณสถานที่จริงดีกว่านะครับจะได้อินกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มมาเล่าวีรกรรมนะครับที่ผมเคยโดดเรียนครั้งแรกกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับ วันนั้นเป็นวันที่มีกิจกรรมที่โรงเรียนก็คือกิจกรรมเนี่ยอยู่ในช่วงของกีฬาสีผมกับเพื่อนเนี่ยตอนช่วงพักเที่ยงนะครับผมกับไอ้วัดมานั่งเล่นเกมกระดาษกันครับซึ่งเกมกระดาษตอนนั้นที่เล่นกันก็รู้ๆกันอยู่นะฮะมีเป่ายิงฉงเป่ายิงฉุบอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกันไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนที่ชื่อโจเด่นแล้วก็ชื่อต้อนะครับรวมหัวกันบอกว่าเนี่ยเออแถวบ้านน่ะมันมีร้านเกมเปิดใหม่นะครับโดดเรียนกันไปไหมอะไรเงี้ยเป็นการโดดเรียนครั้งแรกเลยของผมนะที่มีการชวนนะครับก็เลยตื่นเต้นมากก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันจะได้เหรอวะโดดเรียนอะไรเงี้ยจนกระทั่งไอ้วัดนะครับเพื่อนที่ตอนนั้นอยู่กับผมนะครับได้มาคุยกันนะครับว่าเออตกลงมันก็ดีนะตอนนั้นก็มีการวางแผนกันนะครับว่าตกลงเราจะ โดดเรียนกันยังไงนะครับเพราะว่าทางออกก็มีรปภมีอะไรเต็มไปหมดก็เลยคิดว่าเออเนี่ยช่วงพักเที่ยงเนี่ยเหมาะมากเราก็เหมือนกับลงกันมานะครับตอนแรกโจกับไอเด่นเนี่ยก็ชวนกันไอวัดก็ชวนผมบอกว่าเฮ้ยเฮียจินไปกันดีกว่าเนี่ยช่วงพักเที่ยงเนี่ยอ่าเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยตรงกำแพงนะครับด้านซ้ายของโรงเรียนเนี่ยปีนได้นะครับก็เลยตอนช่วงพักเที่ยงเราก็ไปรอกันอยู่ตรงข้างล่างก่อนนะครับเขามีออดขึ้นไปเรียนกันละเราก็ไม่ได้ขึ้นไปเรียนหรอกเราก็อยู่ข้างล่างกันจากนั้นนะครับไอ้โจมันก็ดูลาดราวให้นะครับเพื่อนๆนะครับก็เลยทำการปีนกำแพงนะครับเนี่ยกำแพงด้านหลังเนี่ยห้องเรียนผมคืออยู่ด้านบนนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือของจริงเลยเสร็จแล้วไอ้โจนะฮะดูต้นทางเสร็จแล้วไอ้ต้อมันก็ปีนนะฮะเอากระเป๋าเนี่ยให้ให้ให้กับเพื่อนๆก่อนก็คือตอนนั้นไอ้ต้อมันก็จะขอปีนไปก่อนอะไรเงี้ยพอกำลังปีนครับไอ้โจก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจานมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจเย็น แล้วตอนนั้นก็คือทุกคนแม่งก็รีบรีบตะลิตะเหลือกกันลงมาครับแล้วก็แบบเหมือนกับว่าต้องวางแผนใหม่แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วตรงนี้คือแบบแม่งปีนไม่ได้จริงๆอ่ะปีนแล้วแม่งแบบครูเห็นแน่นอนอาจารย์มาเว้ยเสร็จแล้วมาเสร็จนะไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่ตรงนั้นแหละก็เลยแบบเอาไงกันต่อดีวะก็วางแผนกันนะฮะตอนนั้นออดใกล้ขึ้นเรียนแล้วก็เลยไปอยู่กันที่สแตนเชียร์นะครับตรงสนามกีฬาตอนนั้นสแตนเชียร์เนี่ยอยู่ไกลห่างจากตัวตึกมากนะครับหลังจากที่เราไปยืนกันตรงที่สแตนแล้วก็ไปหลบอยู่ตรงข้างหลังผมกับไอ้วัดนะครับก็เข้าไปอยู่ด้านในนะครับไอ้โจก็ยังคอยดูเส้นทางอยู่จากนั้นนะฮะวางแผนกันโจก็บอกเฮ้ยแล้วเอาไงกันต่อวะเฮียแม่งออกยากชิบหายเลยอย่างนี้เรากลับขึ้นเรียนดีกว่าไหมตอนนั้นก็คือไอ้ต้อก็บอกว่าไอ้ห่าไอ้เฮียมึงลงมากันขนาดนี้แล้วมึงยังจะขึ้นไปเรียนอีกเหรอวะไอ้เฮียแล้วมึงเข้าไปมึงไม่กลัวไม่มีปัญหาเหรอเข้าช้าขนาดนี้ครับเพราะว่าพักเที่ยงมันปิดไปแล้วมันเลิกไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะฮะไอ้วัดก็มองไปเห็นนะครับบริเวณทางออกฝั่งด้านหน้าของโรงเรียนนะครับไอ้วัดมันเห็นว่าเออมีนักเรียนเดินเข้าออกนะครับเป็นนักเรียนมปลายตอนนั้นคือเรียนอยู่มต้นนะครับนักเรียนมปลายเนี่ยกำลังเดินออกเดินเข้ากันอยู่นะฮะแล้วตอนนั้นเป็นกิจกรรมกีฬาสีด้วยนะครับแล้วก็ที่เดินออกเดินเข้าเนี่ยผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการเรียนรอดอนะฮะตอนนั้นไอ้โจก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยเฮียเอางี้ดิเราก็เดินเนียนๆแม่งออกไปเลยเฮียสบายเชื่อกู เนียนๆคือตอนนั้นด้วยความที่แบบไม่รู้จะทำอะไรกันนะฮะก็คือแบบมันไม่มีทางเลือกแล้วก็บอกเออไหนลองดูก็ได้ว่าแม่งแบบเดินเนียนๆออกไปเลยอะไรเงี้ยไม่ให้คนอื่นรู้เลยนะฮะตอนช่วงนั้นเวลาก็จะโพเพหน่อยเหมือนใกล้ๆฝนตกเหมือนกันนะมีความเป็นไปได้ที่จะทำสำเร็จนะไอเด่นนะครับมันก็มาบอกผมนะบอกว่าไอ้เฮ้ยเอ้ยแม่งปวดขี้ว่ะทำไงดีวะผมก็เลยบอกมันว่าเอาเอายังไงตกลงจะออกหรือว่าจะจะเข้าไปขี้แล้วก็แบบไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมก็สองจิตสองใจนะโอ้โหแม่งจะโดดเรียนทีปัญหาแม่งเยอะชิบหายแล้วตอนนั้นโดดไม่ให้โดดคนสองคนนะแม่งโดดกันห้าคนรวมผมด้วยนะตอนนั้นมีไอ้วัดไอ้ต้อไอ้โจไอ้เด่นนะครับแล้วก็มีผมไอ้เด่นปวดขี้ส่วนไอ้ต้อนี่ก็แบบโคตรอยากโดดอะผมว่าใจมันไปอยู่ร้านเกมแล้วนะฮะตอนนั้นก็คือบ้านต้อกับบ้านโจเนี่ยอยู่ใกล้ร้านเกมนั่นแหละไอ้ต้อบอกไอ้เหี้ยเอาว่าแม่งเดี๋ยวทำกระเป๋ารีบๆเว้ยแล้วก็แบบยัดกระเป๋าใส่ไปในตัวเสื้อเดี๋ยวพวกมึงเดินตามกูมาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวกูเดินแบบนำหน้าให้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็กำลังบอกกันอยู่ครับว่าถ้าเดินออกนะมึงก็ต้องแบบทำแบบเนียนๆนะอย่าไปเร่งอย่าไปรีบให้เขาสงสัยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าข้างหน้ามีรปภอยู่ตอนนั้นไอ้โจก็แบบเดี๋ยวกูดูลาดเราขาออกให้ว่าแม่งตรงนี้แม่งเดินลัดได้เปล่าตอนนั้นไอเด่นก็แบบปวดขี้ <laughs> ผมก็แบบเอาไงดีวะไอ้วัดแม่งไอ้วัดบอกไอ้เหี้ยไหนๆก็ออกมาแล้วเอาวะไปเถอะไอ้เหี้ยผมก็จำใจครับก็เลยเอาว่าเดินเนียนตอนนั้นก็คือเดินกันออกมาครับออกมาไปไปเรื่อยๆนะไอ้ต้อแม่งวิ่งคือไอ้ต้อแม่งรีบเดินเว้ยคือแบบรีบเดินออกมาผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยมึงจะทำให้คนอื่นเขาสงสัยทำไมเนี่ยมึงเดินธรรมดาไม่ได้เหรอทำไมมึงต้องรีบเดินออกมาวะจากนั้นเว้ยมันก็แบบไอ้ต้อแม่งก็เริ่มเดินช้าลงไปแล้วแม่งก็ค่อยๆเดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทุกคนแม่งหน้านิ่งมากไอ้เหี้ยคือคือหน้านิ่งแบบสุดๆอะ คือผมนี่เห็นแล้วแบบอะไรของมึงเนี่ยตอนนั้นผมก็แบบทำหน้าธรรมดาธรรมดานะฮะเดินออกสรุปว่าไงรู้ไหมฮะไอ้เหี้ยพ้นว่ะคือเดินเดินออกมาได้เฉยเลยเว้ยคือแบบไม่มีรปภหรือสารวัตรนักเรียนอะไรคอยแบบดูเลยมันคือมันเนียนมากอ่ะตอนนั้นออกมาก็พอหลังจากพ้นจากขอบโรงเรียนมานะครับทุกคนนี่แบบวิ่งกันอ้าวเลยฮะคือวิ่งกันออกมานะครับหลังจากพ้นโรงเรียนไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็เลยถามไอเด่นนะบอกว่าเฮ้ยไอเด่นแล้วขี้นี่จะเอาไงมึงยังกลับทันนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าไปขี้ก่อนไหมไอเด่นบอกว่าไอ้เหี้ยพอออกมารู้ว่าจะไปเล่นเกมนี่กูขี้หดตดหายหมดเลย <laughs> เอ้าตอนแรกมึงบอกมึงปวดขี้ไหมอะตอนนี้กูไม่ปวดแล้วตื่นเต้น <laughs> ตอนนั้นก็ฮามากเลยผมก็นั่งมอไซค์ออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าเส้นทางนะครับที่เราออกมาอันนี้เป็นเส้นทางนะครับที่ทางเพื่อนๆผมนะครับเคยคิดจะโดดออกมานะฮะก็คือมีกำแพงเป็นรั้วกำแพงนะครับตรงเนี้ยอาจารย์พอดีตอนนั้นเนี่ยออกมาพอดีนะฮะก็เลยทำให้แบบลำบากมากเลยนะจะจะจะโดดเรียนตรงเนี้ยลำบากมากตอนแรกก็คิดว่าจะจะออกไอ้กำแพงด้านหลังนะครับตรงฝั่งด้านหลังตรงนู้นนะฮะแต่ออกไม่ได้นะครับผมสุดท้ายแม่งเดินเนียนๆกันออกมาออกได้เฉยอันนี้คือการโดดเรียนครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทางนะครับที่ผมออกมาจากทางด้านหน้านะครับผม
ครับเนื่องจากเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับก็เลยอยู่ทางกำแพงด้านนอกเส้นทางเนี่ยผมเดินขึ้นไปทางด้านหน้าประตูฝั่งด้านหน้านะครับก็เดินยาวขึ้นไปเลยนะครับ
หลังจากที่เราออกกันมาจากโรงเรียนแล้วนะครับเราก็มาลงซอยนี้ครับแต่จริงๆมันลงฝั่งตรงข้ามนะครับอยู่ที่เลียบด่วนนะฮะแล้วเราก็มาลงกันที่ซอยลาดพร้าวหกสิบเก้าเพื่อจะเดินไปร้านเกมนะครับซึ่งร้านเกมเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเดินเข้าไปในซอยด้านในเลยนะครับผมไอ้ต้อโจเด่นนะครับมันก็จะวิ่งนำหน้าไปก่อนเรื่องในซอยตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรนะฮะทุกคนก็ต่างวิ่งกันกรูเข้าไปนะครับเพราะว่าอยากจะไปเล่นเกมนะครับครับหลังจากที่ผมกับเพื่อนๆนะเดินทางมาจนเกือบสุดซอยนะครับก็จะมาอยู่ตรงบริเวณของโรงเรียนบดินทร์สามนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังก่อสร้างอยู่นะยังไม่เสร็จและพอเข้ามาถึงนะครับก็ปรากฏว่าตรงบดินทร์สามเนี่ยเขาปิดเป็นพื้นที่ก่อสร้างก็เลยต้องเดินอ้อมออกด้านหลังซึ่งแต่ก่อนเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือข้างหน้าผมนี่เอง เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย แต่ก่อนนั้นเป็นเป็นป่านะครับแล้วก็เป็นบ้านร้างนะครับผมต้องเดินผ่านบ้านร้างนั่นแหละคือโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ไอ้วัดนะครับก็เลยบอกนี่มึงพากูเดินมาที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งป่าช้ารกไปหมดเลยคือมันรกมากเลยนะตอนนั้นอ่ะผมบอกเลยว่ามันเป็นป่าที่ค่อนข้างรกนะแล้วก็จะมีเป็นบ้านร้างเป็นบ้านไม้นะครับใหญ่ๆปลูกอยู่นะครับแล้วก็หลังจากเดินผ่านกันแบบทุลักทุเลนะก็มาเล่าให้ฟังกันนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเคยมีคดีฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะตำรวจมากันเยอะแยะเลยนะครับไอ้โจกับไอ้ต้อเป็นคนเล่าผมก็แล้วจะเดินผ่านกันไหมเนี่ยตกลง คือทุกคนบิวอารมณ์กันมากฮะกว่ากว่าจะเดินผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะตอนนั้นผมก็เดินผ่านจุดนี้ไปนะครับแต่ก็ ไม่มีอะไรจนกระทั่งไปถึงร้านเกมนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันพูดอะไรบ้างนะครับนะครับหลังจากที่เรามาอยู่กันอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนแล้วนะฮะก็คือมาโผล่ทางด้านฝั่งนี้นะครับนี่ผมมาอยู่หลังโรงเรียนนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เปิดนะครับเนี่ยฮะข้างหลังเนี่ยที่เป็นพื้นที่เวิ้งข้างหลังนะฮะตรงนั้นที่เราเดินผ่านกันมานะครับส่วนบ้านไอโจนะอยู่ตรงนี้ครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นเนี่ยนะฮะเนี่ยบ้านโจอยู่ตรงนี้แล้วก็บ้านเด่นก็อยู่ซอยนี้แหละส่วนร้านเกมนะครับก็จะอยู่ออกไปทางซอยเนี่ยนะฮะก็คือเราเดินกันไปด้านหลังนะตอนนั้นก็โพเพนิดนึงนะครับแม่งให้เดินผ่านบ้านร้าง <laughs> ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมก็เดินไปแล้วมันน่ากลัวมากนะครับบ้านร้างหลังเนี้ยก็คือพอขึ้นไปผมถึงได้เห็นว่าแม่งพลาดแล้วเราเดินมาเนี่ยแบบเฮียกล้าเดินได้ไงวะปรากฏว่าอพอเราเดินผ่านไปครับไปด้านหน้าแล้วก็ออกมาจากจุดที่เป็นป่ารกร้างนะครับที่เป็นบ้านร้างเนี่ยปรากฏว่าไอเด่นอีกแล้วนะ <laughs> มันก็ทักนะครับบอกว่าเนี่ยมันน่ะตอนตอนที่เดินผ่านนะมันก็มองขึ้นไปข้างบนแล้วปรากฏว่าไปเจอเหมือนกับเป็นเงาอ่ะสีดำๆนะครับอยู่ข้างบนเหมือนมีคนอยู่คราวนี้ไอ้ต้อก็เลยบอกว่ามันจะมีได้ยังไงถ้าเป็นคนจรหรืออะไรเงี้ยนะคือไอ้บ้านหลังเนี้ยมันจะไม่มีบันไดขึ้นชั้นหนึ่งกับชั้นสองจะไม่มีครับเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะแต่ว่าตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่โล่งครับส่วนพื้นที่ทางด้านหน้าทางเข้าที่เราเคยเดินเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นบ้านคนไปหมดแล้วนะฮะเป็นบ้านจัดสรรนะครับผมแต่ก่อนเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะมันยังเป็นพื้นที่รกร้างอยู่ตอนนี้เราก็เลยมาดูบรรยากาศพร้อมเล่าไปด้วยนะแต่ผมว่ามันก็จะออกแนวแนวผีๆหน่อย <laughs> มันก็ค่อนข้างน่ากลัว โอเคครับในที่สุดเราก็มาถึงร้านเกมแล้วนะร้านเกมเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย หลังคาสีขาวนะ แต่ก่อนก็คือเป็นร้านเกมนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นอะไรสักอย่างนะครับก็คือตรงนี้เป็นซอยสังคมสงเคราะห์เจ็ดนะมาทะลุด้านหลังนะครับร้านเกมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับถ่ายรูปไว้รูปหนึ่งผมก็ไม่กล้าไปยืนถ่ายนานนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของก็ไม่รู้เป็นใครนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ผมไปเล่านะครับนอกสถานที่อยากจะบอกว่านะครับร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านตุ๊ดนะครับมีสาวประเภทสองเป็นเจ้าของร้านด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับนี่เป็นร้านเกมร้านแรกที่ JinnyRetroGame นะครับในฐานะที่ผมเคยทำเพจมาผมบอกเลยว่าปก JinnyRetroGame นะครับเอาจากร้านนี้มาเลยนะครับที่เป็นการ์ตูนนะครับส่วนตัวการ์ตูนที่อยู่ด้านในนะครับมีผมกับไอ้วัดนั่งเล่นกันสองคนคนกลางนี่คือไอ้วัดนะครับแล้วก็ไอ้โจนี่คือคนที่อยู่ริมถัดไปนี่คือผมเอาชีวิตจริงผมมาวาดเลยแล้วก็ทำเป็นปกเพจในช่วงเพจยุคแรกที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมจะมีเรื่องเล่าอีกมากมายเลยนะสมัยก่อนผมอยากจะพาทุกท่านไปสถานที่จริงด้วยนะครับรวมถึงถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อาจจะไป เยี่ยมร้านเกมสมัยก่อนนะครับ มีร้านไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองติดต่อกับทางเจ้าของดูว่าพอที่จะให้สัมภาษณ์ได้ไหมหรือว่าเข้าไปดูถึงอดีตสมัยก่อนที่ยุครุ่งเรืองเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็บางร้านเนี่ยถ้ามีเครื่องเกมยังอยู่เนี่ยผมก็อาจจะขอเข้าไปชมหรือขอเข้าไปดูอะไรเงี้ยนะก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับช่อง JinnyRetroGame วันวานที่เรายังเคยมีความสุขกับมันนะครับยังอยู่ไปนานๆทำให้หายคิดถึงอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามหากชอบและถูกใจนะครับฝากกด subscribe นะครับติดตามช่องของ JinnyRetroGame ด้วยนะครับผมขอตัวเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย